ลง โอ้โอ้ตัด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  อุ้ยพี่น้องเอ้ยดู ทำลอบไปใส่ปลามาได้ไก่ปลาเฉย ปาด ตาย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 ดู ทำลอบหมดไป หลายตังค์ ยังไม่ได้ปลาเลยได้ไก่ป่าเซยดู <laughs> ต้มดีกว่าไหมนี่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 อะ เข้าไปยังไงนี่ดูนี่ นี่น้อง นี่ครับทางเข้า เป็นรอบมีทางเข้าทางเดียวนี่ เออ นั่นล่ะ ลูกชาย หาทางออกมาเจอ อาดได้ไก่ป่า โอ้ยทีนี้เราก็ต้องแกะออกอีก เอ้า พี่น้องดูนี่ อ่ะเดี๋ยวมาปลดไก่ป่าออกดีกว่า <laughs> ปลาบ่ได้ยังบ่ได้จักโตเลยรอบสอง สองอันนี่ได้ไก่ป่าไปแล้วนี่ โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยรอบยังบ่ได้ปลาจักโตได้ไก่ป่าเสย เอ้าทีนี้ หามองแกะแล้ว จำไม่ได้แล้วทีนี้แกะตรงไหนนี่ เอา ไหนอะที่แกะเขาอะ อืมเดี๋ยวพี่น้อง ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ที่แกะ เออ แกะที่แกะที่แกะที่แกะ ที่แกะ อืมเดี๋ยวหาที่แกะก่อนครับ นี่เจอแล้ว ทำรอบหมดไปตั้ง เป็นพันครับนี่สองอันนี่นะ เกือบเกือบพันนี่ครับ พอดีน้ำหลากมาไม่ได้ไปใส่ปลา อันไก่ป่ามาเข้าเสย นี่พี่น้องเดี๋ยวแกะออกก่อน วันนี้มาช่วยชีวิตไก่ป่า เข้ารอบ หรือสิต้มดี <laughs> ต้มดีบ่เนาะ ต้มก็น่าจะแซ่บเนาะพี่น้อง เอา นี่ครับ เอา เจ้าก็อยากออกอีก ลง เออนั่นแหละลงตรงนั้น ไปเลยเอาเอาเอา <laughs> หมันคักครับพี่น้อง รอบอุชิตับหมันไก่ป่า <laughs> ครับผมวันนี้มาปล่อย ไก่เข้าลอบ คลิปสั้นๆสนุกๆครับก็ได้ช่วยชีวิตสัตว์ <laughs> ไปหนึ่งตัว ฝากกดติดตามให้อุชิตับด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ